เราอยู่ในโลกนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่นอกเหนือจากความสามารถของเราที่จะบังคับบัญชาได้ ถ้าจิตใจของเราบังคับบัญชาไม่ได้เราก็แย่ ไม่รู้จะเอาอะไรที่ไหน ที่เราพอจะควบคุมได้ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักควบคุมจิตใจของเจ้าของ ดูแลจิตใจของเราให้ดีตั้งไว้ในลมหายใจในปัจจุบันเป็นข้อแรกเพราะถ้าเราอยู่กับลมเราก็อยู่ในปัจจุบัน ลมไม่มีลมอนาคตที่จะให้ดูหรือลมอดีตที่จะให้ดูมันมันมีมีเฉพาะปัจจุบัน ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันเราจะรู้รู้ความเคลื่อนไหว ใจของเรามันแล่นไปไหนแล่นไปนี่แล่นไปนู่น ไปดีไปไม่ดีเราก็รู้ แต่ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยจะรู้กันเราก็ไปสนใจเรื่องภายนอกนู่น ทางเน็ตทางอะไร ก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือสิ่งที่คนอื่นเขากำลังทำ หรือเหตุการณ์ภายนอกนู่นไกลจากตัวเรา ทางธรรมท่านบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การกระทำของเรากายวาจาใจของเราในปัจจุบันนี่แหละ ถ้าเรามาสนใจดูตรงนี้ควบคุมตรงนี้ให้ดี เป็นการควบคุมจิตใจของเราควบคุมชีวิตของเรา ไปในทางที่ดีที่มีความสุข สำคัญอยู่ที่ว่าให้รู้จักจิตใจของเจ้าของไม่งั้นก็มืดหมด เมื่อเราเป็นเจ้าของบริษัท ลูกน้องในบริษัทก็ทำอะไรบ้างเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้สนใจเขา แต่เจ้าเจ้านายที่ฉลาดเขาจะคอยสอดรู้สอดเห็นว่าใครคิดอะไรใครทำอะไรตัดสินใจอะไรบ้าง บริษัทนั้นก็จะได้ทำงานได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ถ้าเราเทิ้งให้ลูกน้องเขาตัดสินใจเองเราก็ไม่ไม่รู้จะ ไว้ใจเขาได้หรือเปล่า ส่วนมากก็จะเอาตามนิสัยเดิม นิสัยเดิมของเรามันเดิมไป ด้วยความ โลภความโกรธความหลง ไว้ใจไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นให้ฝึกจิตใจของเราให้รู้จักตัวเองในปัจจุบัน เมื่อควบคุม จิตใจของเราได้ ชีวิตของเราก็จะราบรื่น เพราะมาจากเหตุที่ดีผมก็ต้องดีไปตาม